สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ พี เค โมเดลรถแห่จิ๋วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโมเดลหัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวรถนะครับที่ลูกค้าได้สั่งทำขึ้นนะครับกับ เรานะครับ ก็คือเป็นหัวรถ เดก้า FTR หนึ่งเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นหัว เปล่านะครับตัวนี้ แล้วก็มีหมวกนะครับ หมวกข้างบนนะครับ หมวกแล้วก็มีลวดลายของหมวกด้วยนะครับ ที่เราใส่ให้มี ไฟตรงหลังคาด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้เราก็ทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวรถนะครับ FTR หนึ่งเก้าห้า นะครับ เดก้า ลูกค้าส่งรูปมาให้นะครับทำเราก็ทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวแบบเรียบๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้ กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดปีนขึ้นรถนะครับ ตรงนี้ นะครับ บันไดปีนขึ้นรถนะครับ ส่วนข้างหลังก็มี ช่องกระจกหลังด้วยนะครับ เงาอย่างดีนะครับ ใช้สีแบบเงาเลยนะครับ สังเกตนะครับ ส่วนหมวกนี่เราก็ทำให้ได้ทุกแบบนะครับ ตามสั่งลายอยากได้ลายไหนก็ ทำให้ได้นะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์ก็ตรงรุ่นนะครับ อยากได้รุ่นไหนเราสามารถออกแบบให้ได้นะครับ นี่นะครับ FTR หนึ่งเก้าห้า นะครับ เป็น Isuzu FTR หนึ่งเก้าห้า นะครับ ตัวนี้ เดก้า นี่ก็จะเป็นชุดของแถมนะครับ ที่เราจะแถมไปให้ลูกค้านะครับ ให้ไปติดเองนะครับ เผื่อ ถ้าติดให้ไม่ถูกใจนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์แต่งหัวรถนะครับ นี่นะครับ แต่งหัวรถ สติกเกอร์ติดหน้าผากนะ นี่นะครับ ก็เป็นสติกเกอร์แบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่อยากสั่งสติกเกอร์นะครับ ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ แผ่น เอ สี่ แบบนี้นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ พี วี ซี ยี่ห้อดีนะครับ พี วี ซี กันน้ำ วิธีการติดก็ตัดตัดรอบๆนะครับ ตัดรอบๆ แล้วก็ใช้เมจิกสีดำนะครับ เมจิกสีดำทาตามข้างๆนะครับ ไม่ให้มันมีรอยขาวนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเนียนแบบนี้นะครับ พอเราติดไปแล้วมันก็จะเนียนแบบนี้เลย นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ทักมาสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวหัวรถ อีซูซุ เดก้า FTR หนึ่งเก้าห้า นะครับ ท่านใดสนใจที่จะสั่งของก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ที่ Facebook ภูริพัฒน์หรือเพจรับทำโมเดลรถแห่จิ๋วราคากันเองนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ